สวัสดีครับ พบกับการนำเสนอกิจกรรมตกผลึกโครงงานคุณธรรม สายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาวนะครับ โดยสายชั้นป .หก ของเรามีคณะคุณครูดังนี้ครับ คุณครูแพ็ค คุณครูแอน คุณครูเตย คุณครูยีน และคุณครูโยนะครับ ในส่วนของโครงงานคุณธรรมประจำสายชั้นป .หก ของเรานะครับ ก็จะส่งเสริมคุณธรรมทั้งหมดก็คือ สาม ด้านด้วยกันนะครับ ก็จะมีความพอเพียง ความซื่อสัตย์ แล้วก็ความรับผิดชอบครับโครงงานคุณธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง เรื่อง พอเพียง วิถีใหม่ สร้างสุขได้ช่วยครอบครัว พัฒนาคุณธรรมด้าน ความพอเพียง คุณครูที่ปรึกษา คุณครูจุฑามาศ ประภากรเจริญ คุณครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง โครงงานคุณธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสอง เรื่อง เติมความซื่อสัตย์ให้โลกสองใบด้วยใจเด็กน้อย พัฒนาคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์ คุณครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูแสงเดือน ทิติพันธ์รังสฤษดิ์ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสอง โครงงานคุณธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสาม เรื่อง บ้านฉันเล็กใหญ่ หน้าที่ฉันใหญ่ยิ่ง พัฒนาคุณธรรมด้านความรับผิดชอบ คุณครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูธนินรัตน์ กฤษฉันทัศน์ สิริวิสารสุวรรณ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสาม โครงงานคุณธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ เรื่อง ฝึกความรับผิดชอบ ตอบแทนครอบครัว พัฒนาคุณธรรมด้านความรับผิดชอบ คุณครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูดาลิน มาดี คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ โครงงานคุณธรรมประจำสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่อง พอดี พอเพียง จัดเรียงทรัพยากร พัฒนาคุณธรรมด้านความพอเพียง คุณครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูณภัสสร เทือกขันตี และคณะคุณครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกท่าน นี่คือภาพหลักฐานเชิงประจักษ์ที่คณะคุณครูสายชั้นป หก จำนวน ห้า คน ร่วมสนทนากลุ่มกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทุกคน ผ่านโปรแกรมแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ ไลน์ Meeting ลำดับต่อไปจะขอนำเสนอวีดิทัศน์ในการเข้าร่วมประชุมของนักเรียนร่วมกับคณะคุณครูสายชั้นป หก นะครับ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
<laughs> สวัสดีอีกรอบนึง ก็ตอน <laughs> สวัสดีนะคะทุกท่าน ก็คือตอนเช้าเราก็ได้เอ่อพบปะพูดคุยกับนักเรียนสายชั้นป หก ทุกคนไปแล้วเนาะ วันนี้ก็คือเป็นรอบที่สองก็คือเราจะมีการนำเสนอโครงงานคุณธรรมประจำโครงงานคุณธรรมของสายชั้นป หก ก็คือทุกห้องเลยไม่ว่าจะเป็นห้องหนึ่ง ห้องสอง ห้องสาม ห้องสี่ แล้วก็เป็นโครงงานสายชั้นเนาะ โดยคุณธรรมที่ของโรงเรียนเรากำหนดเนี่ยก็คือมีความพอเพียง ความซื่อสัตย์ แล้วก็ความรับผิดชอบเนาะ ในลำดับต่อไปเนี่ยก็จะขอให้อ่าคุณเอ่อขอก็ขอเชิญคุณครูจุฑามาศประภากรเจริญเนาะ คุณครูประจำชั้นห้องป หกทับหนึ่งในการนำเสนอโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียนได้เลยครับ
ค่ะ ก็สำหรับ ห้องป หกทับหนึ่งนะคะ ก็คือได้ชื่อโครงงานว่าโครงงานพอเพียงวิถีใหม่สร้างสุขได้ช่วยครอบครัวนะคะ คือที่มาของโครงงานนี้นะคะ คือเราก็ครูนะคะก็ได้ประชุมนักเรียนนะคะ แล้วก็ได้ถามเกี่ยวกับปัญหานะคะ ซึ่งก็พบว่าตอนนี้นะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นการแพร่ระบาดนะคะของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ซึ่งนักเรียนเนี่ยไม่สามารถมาโรงเรียนได้ นักเรียนก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ
อือฮึ
ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็มีภาระค่าใช้จ่ายนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะกระทบถึงรายได้เงินเดือนนะคะ นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนก็จริง
อืม
แต่ว่านักเรียนอยู่บ้านก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ รวมถึงการเรียนออนไลน์เนี่ยก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยพอเห็นโครงงานนี้นะ เห็นปัญหานี้นะคะ ในห้องเรียนของเราเนี่ยก็เลยมาตกลงกันว่าเราจะทำโครงงานเกี่ยวกับเรื่องความพอเพียงในการ ช่วยผู้ปกครองเนี่ยลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างเช่นการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ คือถ้าหากใช้ตอนเรียนนะคะ
อืม
ตอนเรียนใช้ก็คือตอนที่ไม่ได้เรียนชั่วโมงที่ว่างก็จะงดใช้นะคะเพื่อเป็นการ
อืม
ช่วยผู้ปกครองในตรงในด้านนี้ เพราะบางคนเป็นการเติมเงินอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่รายเดือนก็คือต้องเติมแล้วใช้ไปแบบนี้ค่ะ ก็เลยจะให้ช่วยในด้านนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการอยู่ที่บ้านเนี้ยค่ะ ในการช่วยพ่อแม่ประหยัด อันนี้ก็จะเป็นช่วยพ่อแม่ได้อีกทางหนึ่งค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของปัญหาที่นำมาจัดทำโครงงานคุณธรรมของป หกทับหนึ่ง ในชื่อเรื่องว่าพอเพียงวิถีใหม่สร้างสุขได้ช่วยครอบครัวค่ะ อยู่ในคุณธรรมด้านความพอเพียงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม โอเค ดีมากๆเลย คุณครูจุฑามาศประภากรเจริญลำดับต่อไปนะครับ ก็จะขอเชิญคุณครูแสงเดือนทิติพันธ์รังสฤษดิ์คุณครูประจำชั้นป หกทับสองในการนำเสนอโครงงานคุณธรรมของห้องเรียนได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับป หกทับสองนะคะ โครงงานที่ได้ก็คือเติมความซื่อสัตย์ให้โลกทั้งสองใบด้วยใจเด็กน้อยนะคะ ปัญหาที่ที่มาสู่โครงงานนี้ก็คือเกิดปัญหาขึ้นในระหว่างการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็ในบางบางรายวิชามีการเก็บคะแนน โดยให้ผู้เรียนเนี่ยประเมินตนเอง ก็พอทราบคำตอบก็เปลี่ยนกันบ้างหรือว่า หรือว่าอยากได้คะแนนเท่าเพื่อนก็แบ่ง
อืม
ก็เปลี่ยนคะแนนกันไป
อืม
หรือเพื่อนส่งงานผ่านไลน์กลุ่มก็ นำคัดลอกผลงานเพื่อนแบบนี้ก็มีนะคะ
อืม
ในส่วนของอันนี้คือในส่วนของโลกของอินเทอร์เน็ตที่เราเรียนรู้ออนไลน์ แต่ว่าในโลกของชีวิตจริง การซื้อของการขายของนะคะ ก็ ยังบกพร่องในในคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์อยู่ ด้วยความที่นักเรียนป .หก เนี่ยเขาสามารถที่จะบวกลบเลขอะไรได้คล่องแล้ว บางทีเนี่ยมีการเขาได้รับเงินทอนมาผิด แล้วก็เขาก็อาผิดก็คือผิด
อืม
แท้ที่จริงแล้วการผิดก็คือเขาจะต้องไปแจ้งให้กับทางร้านทราบ ว่าทอนผิดนะขอคืนแบบนี้ แต่เขาก็เลือกที่จะละเลยก็คือในส่วนนี้ก็คือเขาคิดว่าอาผิดก็ผิด
อืม
ก็ช่างมันก็ทอนผิดนี่ แต่ว่าเขาลืมนึกเข้าไปลึกๆนะคะ ในส่วนของที่เขาถูกกระทำเองก็มีก็คือในเรื่องของการซื้อของออนไลน์
อืม
ก็มีบ้างที่ได้ของมาไม่ตรงกับปก ได้คุณภาพไม่เท่ากับราคา ก็เลยนำมาสู่โครงงานพัฒนาคุณธรรมด้านของความซื่อสัตย์นี้นะคะ
อืม
มาสู่เรื่องของเติมความซื่อสัตย์ซึ่งเขาตระหนักกันเองว่า
อืม
เขาจะต้องเติมความซื่อสัตย์ให้กับโลกทั้งสองใบก็คือทั้งโลกออนไลน์ แล้วก็ทั้งโลกของชีวิตจริงนะคะสำหรับโครงงานนี้นะคะ ด้วยชื่อก็คือพัฒนาในส่วนของคุณธรรมด้านของความซื่อสัตย์นะคะ จากการระดมพลังสมองของป .หกทับสอง ก็ได้ตามนี้ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณครูแสงเดือนพิธิพันธ์ลังสดิตนะครับลำดับต่อไปนะครับ ก็เป็นกับผมเองนะครับ คุณครูธนินรัตน์กฤษฉันทัศน์สิริวิสารสุวรรณนะครับ ก็คือเป็นคุณครูประจำชั้นปประถมศึกษาปีที่หกทับสามนะครับ ก็คืออ่าเดี๋ยวบอกชื่อเรื่องโครงงานคุณธรรมของป หกทับสามก่อนนะครับ ชื่อเรื่องก็คือบ้านฉันเล็กใหญ่หน้าที่ฉันใหญ่ยิ่งนะครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ ก็คือว่าเออในส่วนของในเรื่องของความรับผิดชอบทางด้านการส่งงานของนักเรียนเนี่ยในห้องป หกทับสามเนี่ยไม่ค่อยมี แต่เนื่องจากช่วงช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่งนักเรียนเนี่ยเออไม่ได้ออนไซต์ที่โรงเรียน นักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่บ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วการที่นักเรียนอยู่บ้านเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องตระหนักถึงหน้าที่ของตนเอง ตอนที่อยู่ที่บ้านด้วย อยู่ที่โรงเรียนเป็นนักเรียน นักเรียนก็ต้องทำหน้าที่เรียน ขนาดโรงเรียนนักเรียนยังมีเวรในห้องเลย แต่อยู่ที่บ้านนักเรียนขาดการตระหนักในเรื่องของหน้าที่ที่อยู่ที่บ้าน เราก็เลยมาประชุมกับนักเรียนว่าแล้วเราจะทำยังไงที่จะพัฒนาให้นักเรียนเนี่ยมีเออคุณภาพที่ดีขึ้น แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตนเอง ก็ได้มาเป็นโครงงานอันนี้เนาะ คือเรามองว่าบ้านของนักเรียนบางบ้านหลังเล็ก บ้านบ้านหลังใหญ่ อันนั้นไม่ไม่สำคัญหรอกครับ สิ่งที่สำคัญก็คือหน้าที่ฉันใหญ่ยิ่ง ไม่ว่าจะอยู่บ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ แต่หน้าที่ที่เราเป็นผู้กำหนดหรือผู้ปกครองเป็นผู้มอบหมาย เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ การเลี้ยงน้อง การกรอกน้ำ การรดน้ำต้นไม้ การทำอาหาร การซักผ้า การรีดผ้าเป็นต้น อันนี้แหละที่มันจะทำนำไปสู่ความรับผิดชอบที่จะเป็นเอ่อผู้ใหญ่ที่ดีในในอนาคตเนาะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือเราอยู่บ้านอ่ะ คือเราก็ต้องช่วยเหลืองานบ้านเนาะ อย่างสำนวนที่ว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นเนาะ โดยพัฒนาคุณธรรมของห้องคุโยนะ ห้องหกทับสามก็คือความรับผิดชอบนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปก็จะขอเรียนเชิญ เรียนเชิญเลยนะ ใช้กับไอ้นี่เลยนะ เรียนเชิญคุณครูดารินมาดี คุณครูประจำชั้นป หกทับสี่นะครับ เออ เรียนเชิญเลยครับ นำเสนอได้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูดารินมาดีนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ จากการประชุมและตกผลึกความรู้ด้านโครงการคุณธรรมประจำห้องป หกทับสี่นะคะ จะได้เรื่องความรับผิดชอบค่ะ หัวข้อเรื่องคือฝึกความรับผิดชอบตอบแทนครอบครัวค่ะ
อือฮึ
ที่มาและความสำคัญนะคะ จากสถานการณ์ปัจจุบันนักเรียนจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน จึงเกิดปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าเป็นการเรียนและก็การช่วยเหลือครอบครัวค่ะ นักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบและมีระเบียบวินัยต่อตนเองและครอบครัวนะคะ
อืม
ตัวอย่างเช่น นักเรียนจะต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านทำความสะอาด เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัวค่ะ
อืม
โดยใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่เข้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม โอเค อิทธิบาทสี่เลย อ่ะ ลำดับต่อไปเนาะ ก็คือก่อนที่จะไปถึงโครงงานสายชั้นเนาะ ก็จะขอเชิญอ่ะคุณครูแสงเดือนทิติพันธ์รังสฤษดิ์ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าสายชั้นป หก ของเรา เนื่องจากวันนี้เรามีการประชุมก็คือผ่าน ไลน์ Meeting ตอนเช้าประมาณชั่วโมงครึ่งกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งเราก็ได้สอบถามในเรื่องของเอ่อปัญหาว่านักเรียนมีปัญหาอะไรที่นักเรียนจะสามารถแก้ไขได้แล้วก็พัฒนาตนเองได้ในชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพราะเราเชื่อว่าเอ่อแม้ว่านักเรียนอยู่ที่บ้านก็สามารถพัฒนาตนเองได้แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ลำดับต่อไปก็จะขอเรียนเชิญคุณครูแสงเดือนในการบอกกล่าวว่านักเรียนมีปัญหาอะไรแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนี่ต้องชื่นชมเด็กนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าออนไลน์หรือเปล่า ทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลจากเด็กอ่ะที่ชัดเจนมาก แล้วก็เขากล้าที่จะแสดงความเห็นเนี่ยอย่างหลากหลายมากเลยนะคะก็คือเหมือนกับว่าเขารู้สึกปลอดภัยว่าเขาพูดอยู่ตรงนี้
อือฮึ อือฮึ
ให้ครูรับทราบหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ก็ยังไงเราก็ต้องไปขอบใจเด็กๆสำหรับ
อืม
เอ่อความคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะที่ให้กับเรามานะคะ คุณครูก็ได้รวบรวมดูว่าคุณธรรมที่เด็กๆเขาเสนอมาเนี่ยมีอะไรบ้างที่ที่เขาอยากให้พวกเราเนี่ยพัฒนาให้กับพวกเขาก็มีหนึ่งความรับผิดชอบ สองความพอเพียง
อืม
สามความสามัคคีกันในหมู่คณะ แล้วก็สี่ในเรื่องของมารยาทการเดินแถวนะคะ
อืม
พอได้มาสี่ข้อนี้แล้วเราก็มาตกลงกันต่อว่า คุณธรรมที่เราเนี่ยจะพัฒนาเนี่ยมันมีทั้งหมดสามด้านนะคะ ที่เราจะพัฒนาสู่โครงงานคุณธรรมของสายชั้นเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็คือทั้งที่ซ้ำกับเด็กเสนอมา แล้วก็ซ้ำกับโครงงานห้อง เราก็มาตกลงกันต่อว่า คือ ที่เด็กเสนอมาเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยว่าเราเนี่ยต้องการพัฒนาคุณธรรมด้านไหน จากนั้นแต่ว่าก่อนที่จะตกลงกันเราก็มา วิเคราะห์กันว่าเราทำพัฒนาโครงงานด้านใดไปจำนวนเท่าไหร่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็สำหรับสายชั้นเราต้องการพัฒนาข้อไหนที่จะตอบโจทย์ทั้งหมดของเด็กๆได้ค่ะ
อือฮึ ลำดับต่อไปก็จะขอเชิญคุณครูเอ่อนภัสสรเทือกขันตีนะครับก็คือเป็นคุณครูพิเศษสายชั้นป .หก แต่จะทำหน้าที่นะครับก็คือรับผิดชอบก็คือโครงงานคุณธรรมสายชั้นป .หก ก็คือเป็นผู้รับผิดชอบหลักนะครับในส่วนคุณครูประจำชั้นห้องหนึ่งถึงห้องสี่ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบผู้รับผิดชอบรองนะครับอ่ะโอเคก็ขอเรียนเชิญคุณครูนภัสสรนำเสนอได้เลยครับ
ค่ะ จากเหตุผลของครูแสงเดือนข้างต้นนะคะที่สรุปได้นะคะเราจึงสรุปได้ว่าหัวข้อโครงงานคุณธรรมของสายชั้นนะคะจะมีชื่อว่า พอดีพอเพียงจัดเรียงทรัพยากรนะคะ
อืม
โดยมีคุณธรรมประจำสายชั้นคือความพอเพียงนะคะ
อืม
เอ่อก็คือนักเรียนเนี่ยจะสามารถจัดการทรัพยากรได้ง่ายๆที่บ้านเช่น การจัดการขยะที่บ้าน
อือฮึ
เช่นแยกแยกขวดพลาสติก แยกถุงพลาสติก แยกกระดาษ เป็นการ จัดการทรัพยากรง่ายๆที่บ้าน หรือ การที่ใช้นำทรัพยากรมาใช้ซ้ำอย่างเช่น การนำสมุดของชั้นปีที่แล้วของตัวเองเนี่ยมาใช้ในการเรียนในภาคเรียนปัจจุบันนะคะเพราะเนื่อง
อืม อืม
ภาวะของโรคระบาดโควิดเนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สะดวกในการออกจากบ้านใช่ไหมคะเพื่อเพื่อที่จะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนหรือไปหาเพิ่ม
อืม อืม
ก็สามารถนำเอาทรัพยากรของตัวเองเอากลับเอาอันเก่าเนี่ยมาใช้ซ้ำได้นะคะ เราจึงทำให้เกิดโครงงานคุณธรรม ที่ ที่ได้ชื่อว่าพอดีพอเพียงจัดเรียงทรัพยากรเกิดขึ้นค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ได้ได้แจมได้โอเคนะ ก็ ตกเอ้ยตกลงพอดีหรือพอใจนะเอาเอาให้เคลียร์
อ๋อ พี่พี่โยอันนี้เอาเป็นสัมผัสหนูก็เลยเอาพอเพียง
อ๋อโอเคได้ได้ได้ไม่ไม่ใช่อ๋อโอเคตกลงเป็นพอดีเนาะอ่ะ โอเคตกลงตกลงเป็นพอดีพอเพียงจัดเรียงทรัพยากรเนาะเพราะเราก็เชื่อว่า เอ่อโครงงานทั้งห้าโครงงานนี้จะพัฒนานักเรียนแล้วก็พัฒนาโรงเรียนของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่โรงเรียน คุณธรรมสพฐระดับสามดาว
สามดาว
สามดาวด้วยนะจ๊ะโอเค